ครั้งมันก็ชำนาญดีกว่าเก่า การภาวนาอย่ากลัวมันถอนก็ถอน อย่าไป นี่เราจะได้เข้าอีก เวลาไม่สงบเราก็ทำความพอใจไม่สงบก็ดีเราจะได้รู้ เราพอใจทำความพอใจกับความไม่สงบเดี๋ยวมันก็สงบเท่านั้นนะ ถ้าเราไม่อยากให้มันเป็นนี่แหละตัณหาตัวนี้แหละ มันจะสร้างขึ้นมา มันไม่สงบก็ดีเราจะได้รู้ เราจะได้เห็นก็พิจารณากายเลยถ้ามันให้มันสงบแล้วมันไม่อยากสงบ พิจารณากายให้ทำงานดูผมดูขนแล้วเราตรงไหน เวทนาอยู่ตรงไหนอยู่ในผมหรือทุกข์อยู่ในผมหรือทุกข์อยู่ในหนังหรือทุกข์อยู่ในเนื้อหรือความปวดก็ไล่ดูสิมันอยู่ตรงไหนแท้เนี่ยปวดเนี่ยมันอยู่ในกระดูกเหรอ หรือมันอยู่ตรงไหนกระดูกมันปวดหรือกระดูกที่เอาทิ้งอยู่ตามป่าช้าไม่เห็นมันปวด กระดูกอยู่ตามโรงพยาบาลเยอะแยะ ไม่เห็นมันปวด ก็เนื้ออยู่ในตลาดก็ตั้งขายไม่เห็นมันปวด อุบายต้องให้มันทันสิ่งเหล่านี้เลยหามา ไล่มันจน มันจนแล้วว่างั้นจนไม่มีทางไปแล้วของจริงมันมีอยู่อย่างนี้ เราเอาของจริงมาว่าเจ้าก็เป็นอัมพาตแล้ว ครูบาอาจารย์ทั้งหลายก็เป็นอัมพาตหมดแล้วท่านนั่งเป็น 2-3 ชั่วโมงทำไมมาเป็นแต่เราคนเดียว
ไม่เป็นวันๆไม่เป็นครับ
จริงใครจะไม่มีใครได้มาสอนเราเลยถ้ามันจะเป็นอยู่อย่างนั้น
มันคงเป็นกรรม
เราหลอกเราเองเฉยๆเนี่ยคนที่เป็นอัมพาตจะนั่งภาวนาที่ไหนไปเที่ยวถามดูสิ เขาไปนั่งภาวนาหรือเปล่า
ครับครับ
ต้องรู้ความจริงนี่
ครับ
อันนี้เป็นความจริงไม่ใช่หลอกอันนั้นน่ะมันหลอกเราไม่ให้เราทำต่อไปอีกเรียกว่ามา
ผมโง่ไปเอง
เราก็เอาอย่างนั้น อันไหนที่มันสติมันจะอยู่ดีกว่ากันหรือมันจะได้ วิเวกได้รวมกว่ากันเราก็อยู่ในอย่างใดอย่างหนึ่ง ก็ลมหายใจเข้าออกก็ คือสติของเราเนี่ยเราจะให้กว้างก็ได้ให้แคบก็ได้ให้ระลึกรู้ทั้งตัวก็ได้ความรู้ตัว รู้ทั้งตัวเราเดินเห็นทั้งตัวเราเดินเห็นทั้งขายกเห็นทั้งลมดูรวมไปแล้วเราก็จะให้แคบเข้ามาก็ได้แล้วดูกว้างๆก่อนก็ได้ เหมือนกับเรานั่งอย่างนี้เรานั่งให้รู้ตัวรอบเรานั่งนี่ก็ได้ทำความรู้สึก เพ่งมาเสียก่อนจะทำความรู้ใหญ่แคบ ความรู้แคบรู้ว่าเรานั่งเราก็เพ่งดูรู้ว่าเรานั่งรู้ตัวก่อน เรานั่งเฉยเอาให้ดูกายมันเฉย ดูกายเฉยดูขยับกายมันเฉยแล้วขยับมา เอาใครเป็นผู้รู้จิต กายมันไม่รู้อะไรเดี๋ยวขามันก็ไม่รู้ว่ามันเป็นขา แขนก็ไม่รู้ว่ามันเป็นแขนร่างกาย ทุกอย่างมันก็ไม่ได้รู้ว่าอะไร เราจะให้นอนมันก็นอนเราจะให้ลุกมันก็ลุก พอขยับมาขยับมาก็จิตเป็นผู้รู้ กายก็เป็นธาตุเฉยๆเป็นธาตุไม่รู้ เมื่อไม่รู้ล่ะ ทีนี้ความไม่สงบกับกายไม่ใช่กายไม่สงบ จิตนี่เองไม่สงบ แต่คำว่าปวดกายมันก็ไม่รู้ว่ามันปวด จิตนี่เองเป็นผู้รู้ ความปวดคือเวทนาจิตไม่ใช่เวทนา เราก็สังเกต ทำใจให้หนักแน่นอย่าให้ใจเบา อย่าจะให้ใจมันตื่นเต้นง่าย เรียกว่าตั้งมั่นสมาธิมันต้องหนักแน่นจึงจะตั้งมั่น อย่ากลัวอะไรง่ายๆอย่าหลงอะไรง่ายๆต้องให้สร้างปัญญา ให้ในสิ่งเหล่านั้นที่เรารู้เราเห็นอันนั้น สร้างความเข้าใจให้ถูกต้องตามความเป็นจริง เราต้องดู เราต้องดูด้วย ต้องกำหนดด้วย เวทนามันก็มีเป็นส่วนหนึ่งของขันธ์ ที่มีอยู่ มีทั้งประโยชน์ ไม่ใช่ว่าไม่มีประโยชน์ ทุกข์ก็มีประโยชน์สุขก็มีประโยชน์ ถ้าเราไม่รู้จักประโยชน์จิตมันก็อคติเรียกว่าเราไม่รู้ ถ้าเรา ไม่รู้จักโทษ เหมือนกับอาหารการบริโภคก็มีทั้งคุณทั้งโทษ ยาก็มีทั้งคุณทั้งโทษ ร่างกายก็มีทั้งคุณทั้งโทษจิตใจก็มีทั้งคุณทั้งโทษ เพราะฉะนั้นจึงสร้างปัญญามาเพื่อวินิจฉัยเพื่อเลือก ให้มันพอดี ไม่ใช่ว่าสิ่งไหนเรามีแต่คุณอย่างเดียว สิ่งไหนเรามีแต่โทษอย่างเดียว แม้แต่ยาเบื่อแต่แท้เขาก็ยังเอามาประกอบเป็นยาอย่างใดอย่างหนึ่ง ถ้าใช้ให้เหมาะสมก็มีคุณค่าต่อชีวิตคนมันสะดุ้งหรอก มันเป็นขึ้นมาเองแล้วก็ทำไปเรื่อยไป ทำมันเรื่อยไปอย่าไปกังวลในสงบและไม่สงบ คือให้ได้ทำงานของเราให้สม่ำเสมอ สงบมันเป็นผล เหมือนกับเราปลูกต้นไม้ตรงกวาน เวลายังไม่มีดอกอย่าไปหาที่ไหนก็ไม่เห็นไปผ่าดูในต้นไม้ก็ไม่เห็นดอก เพราะมันเป็นผล จะเอาต้นไม้ไปทุบจนแหลกหมดก็ไม่เห็น อันนี้เหมือนกันเวลาไม่สงบเราจะไปหาความสงบจะไปหาเถอะ เพียงแต่กิจของเราบอกแล้วว่ากิจของเราคือภาวนา คือสติคือความเพียรเท่านั้นเอง อย่าไปกังวลมากกับเรื่องสงบไม่สงบ ขอให้ได้ทำให้มันนี่ ทุกข์ก็เหมือนกันมันจะต้องทุกข์มันก็ถึงเราไม่ภาวนามันก็ทุกข์กันเรื่อง เวทนาเนี่ยมันต้องมีมันเรื่องใดใช่ไหมอย่างใดก็อย่างหนึ่ง เกิดขึ้นในตัวของเราแน่นอนไม่ใช่ว่าเราไม่ภาวนาไม่ทุกข์ไม่ใช่ ที่เราเดี๋ยวเดินเดี๋ยวนั่งนั่นเนี่ยมันทุกข์ก็พอทุกข์แล้วเราก็เดินนะ พอเดินไปพอเดินไปมากก็ทุกข์อีกแหละ ไปนอน ทีแรกก็สบายพอนอนมากก็ทุกข์อีกนะเรื่องของทุกข์มันเป็นอย่างนี้แหละ เพราะฉะนั้นจึงมาพระพุทธเจ้าจึงว่ามาอบรมจิต ให้รู้ความจริงคือทุกข์ เป็นอริยสัจคือมันมีอยู่ ทุกควรกำหนดรู้ ส่วนเข้าใจเป็นเวทนาเป็นกองกองหนึ่งเท่านั้นเอง แต่ไม่ใช่จิต เพราะฉะนั้นด้วย จิตนี้เมื่อ มันวุ่นวายได้มันก็ต้องสงบได้นี่ เพราะทำเป็นคู่ เมื่อมันมืดได้มันก็ต้องสว่างได้ เพราะสิ่งที่ทำให้สว่างมีอยู่ ในโลกสิ่งที่ทำให้มืดก็มีอยู่ในโลก เมื่อมันร้อนได้มันก็ต้องเย็นได้สิ่งที่ทำให้เย็นมีอยู่ เมื่อมันเย็นได้ก็ร้อนได้เพราะสิ่งที่ทำให้ร้อนมีอยู่ จิตนี้ไม่สงบ ก็ต้องสงบได้ เมื่อสงบได้ก็ต้องไม่สงบได้เพราะสิ่งที่ทำให้สงบก็มี สิ่งที่ทำไม่ให้สงบก็มี นี่ เราต้องมีหลักธรรมดาประจำใจเสียก่อนแล้วภาวนาไปจึงคิดหลักธรรมดานั้นให้มันมั่นแล้วก็ทำกิจที่ควรทำตามทิศทางที่เราทำอย่าไปอันความสงสัยวิจิกิจฉาก็เป็นส่วนหนึ่งที่เป็นนิวรณ์ที่พระพุทธเจ้าว่าเครื่องสกัดกั้นไม่ให้เข้าถึงสมาธิ อันความสงสัย เรียกว่าวิจิกิจฉานิวรณ์ เพราะฉะนั้นเราเดี๋ยวอะไรเกิดขึ้นก็สงสัยอะไรเกิดขึ้นสงสัยมันก็สับสนก็ไม่ได้อะไรสักอย่างอีกเหมือนกัน อันนี้ก็รู้เท่า ความสงสัยมีแน่ความไม่รู้มีแน่แต่เราต้องตัดสินใจยอม พิสูจน์ ยอมเอาใจของเราพิสูจน์ว่าคนอื่นทำอย่างนี้แหละ เขาทำได้เราก็ต้องทำอย่างนี้ เราต้องภาวนาไปทำไปก็นี่มันก็มีทุกคนนะ แรกๆที่เรียกว่าคณิกะสมาธิพอรวมแล้วก็ จะดุ้งออกจะให้มีอย่างใดอย่างหนึ่งให้มันถอนออกมา ถอนออกมาได้นิดเดียวก็ถอนออกมาเรียกว่าที่แรกลงไปเนี่ยนะ ถ้าเราพยายาม เพิ่มความเพียรให้มากตั้งสติให้มากทำเรื่อยๆอย่าไปยุ่งในความสงบไม่สงบขอให้ทำและขอให้ดูจิตให้เห็นจิตอยู่ จิตมันเป็นอย่างไรกายเป็นอย่างไรก็รู้อยู่ ในมหาสติปัฏฐาน จิตสงบก็ให้รู้ว่าจิตสงบจิตไม่สงบก็ให้รู้ว่าจิตไม่สงบท่านว่าอย่างนี้นะ ท่านเพียงให้รู้เท่านั้นเองไม่ได้ให้แก้อะไรเลย จิตมีกิเลสให้รู้ว่าจิตมีกิเลสจิตปราศจากกิเลสก็รู้ว่าจิตปราศจากกิเลสจิตมีนิวรณ์ก็รู้ว่าจิตมีนิวรณ์ จิตสงบมีเวทนาให้รู้ว่าจิตสงบมีเวทนา จิตสงบไม่มีเวทนาก็รู้ว่าจิตสงบไม่มีเวทนา ท่านไม่ได้บอกอย่างใดอย่างหนึ่ง ท่านก็บอกให้มีสติ ให้มีความรู้ตัว ให้มีความเพียรพยายาม มันสำเร็จด้วยความเพียรพยายาม เหมือนกับเราปลูกต้นไม้เนาะก็บอกเพียงแต่ปลูกฝักให้แน่นรดน้ำดูอย่าให้มันแรงอย่าให้มากินก็อย่าให้อันอื่นมาทำอันตรายก็ดู ท่านไม่ให้ไปค้นหาดอกหาผลหากลิ่นหาสีหาอะไรอยู่ในนั้นเลยอันนั้นเป็นผล ของมันจะต้องมันเกิดขึ้นมาเองอย่างนี้ ตามหลักธรรมชาติ เพราะฉะนั้นเราต้องรู้ว่าอันไหนเราควรทำ อันไหนเราควรปล่อยให้มันเป็นเอง ให้มันเปลี่ยนแปลงไปเอง เราต้องกำหนดให้มันแน่ลงไปในการปฏิบัติ ท่านก็บอกแล้วเราก็ต้องจำไว้ว่า งานของเราก็คือภาวนา คือตั้งสติกำหนดเรื่อยไป ที่มันเผลอบ้างอะไรบ้างก็อย่าไปยุ่งกับความเผลอนะ เอามันเผลอแล้วก็แล้วไปแล้วก็ตั้งภาวนาอยู่เลยตั้งไปเลยตั้งไปเลย แล้วระวังอย่าให้มันเผลออีก มันแก้อยู่ที่ระวัง ตั้งใจให้มั่น อย่าให้มันเผลอ อย่าให้มันเผลอระลึกให้มันมาก ขยับจิตเข้าไปแนบสนิทกับ ความรู้กับพุทโธกับคำบริกรรมหรือกับลมหายใจให้แนบสนิทให้มันต่อเนื่องกันไม่ให้เผลอไปนานๆเราพยายามนี้ ให้ มันได้ทำงานไปนานๆให้นานไปเรื่อยไปเรื่อยให้กำลังไปเรื่อยนี่งานของเราอันนี้เราควรทำได้ แต่ส่วนความสงบหรือไม่สงบอันนี้มันอยู่ที่งานตรงนี้เอง ถ้างานตรงนี้มันดีเราเรื่อนไปสติดีเปลี่ยนดีอันนั้นมันก็ดีไปด้วยถ้าอันนี้กำลังยังไม่พอมันก็ต้องเผลออย่างนั้นเป็นธรรมดา มันอยู่ที่ งานของเรา คือจะบอกผลมันบอกไม่ได้ ว่าเวลานั้นเวลานี้เกิดอย่างนั้นอย่างนี้ อยู่แต่อุบายของเราแต่ละบุคคล ถ้าอานนท์อยู่ใกล้ชิดกับพระพุทธเจ้าท่านก็ได้ สำเร็จขั้นแรกเพียงโสดาบันเท่านั้น ต่อจากนั้นท่านก็ไม่ได้สำเร็จอะไรอีกเลย อยู่ไปองค์อื่นๆสำเร็จไปหมด จนพระพุทธเจ้านิพพานใกล้จะสังขายนาแล้วพระอานนท์จะได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ ที่หลัง คนองค์อื่นมาบวชทีหลังบางองค์ก็ พอได้ฟังเทศพระองค์ก็สำเร็จแล้วบางองค์ก็ไปปฏิบัติ ยกแต่7 วันก็ได้สำเร็จแล้ว ที่เดือนหนึ่งก็ได้สำเร็จ บางแห่งก็สำเร็จพร้อมกันทั้ง30 40หรือเป็นร้อยๆทั้ง500องค์ก็มีสำเร็จด้วยกันเลย พระอานนท์ก็ยังไม่สำเร็จ อันนี้มันแล้วแต่ผลของการกระทำแต่ละบุคคล เราก็พยายามพระอานนท์ก็ไม่น้อยใจไม่เสียใจทำไปทำไปก็สำเร็จของท่าน ท่านก็ไม่ได้ลดละท่านก็ไม่ได้ถอย เพราะฉะนั้น เราเห็นความดีของเราโดยในส่วนศีล ที่เราไม่ได้ทำบาปกรรม ด้วยกาย ด้วยวาจาแล้วก็เราเห็นที่เรามาภาวนา ได้สร้างความสำนึกรู้สึกตัว ด้วยศรัทธาเลื่อมใส เรา อย่าไปคิดว่าไม่ได้อะไร ได้กุศลที่เรามีเจตนาได้กระทำ เกิดความผ่องใสเกิดความเย็นใจ เรียกว่า ศีลานุสติ ระลึกศีลเกิดความดีใจ ขึ้นมา แล้วก็เราระลึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ธรรมานุสติที่เราได้ประพฤติธรรมได้ภาวนาได้ปฏิบัติ อันนี้ก็เป็นคุณของพระพุทธเจ้าเดินตามพระองค์ เราให้มีศรัทธามีความสุขใจในเรื่องนี้ก่อน มันจะจิตใจจะได้อ่อนในเรื่องปฏิกิริยาต่างๆก็จะได้เบาบางความเครียดในจิตใจจะได้เบาบางภาวนาก็จะได้จิตจะได้อ่อนจะได้สงบง่ายๆไม่ต้านทานอะไรมากต้องเห็นความดี คือหมายความว่าจิตแนวโน้มไปวิเวกให้มากโน้มไปความสงบให้มากไม่ใช่ว่า เวลาภาวนาก็คิดหาความสงบเวลาออกจากภาวนาแล้วจิตก็ซ่านไปร้อยแปด อย่างนี้มันลบล้างกันหมด มันต้องคิดต้องแนวโน้มไปหาความสงบเดินก็ สังวรระวังเพราะฉะนั้นท่านจึงให้อยู่องค์เดียว เมื่อท่านเด็กรับทานอาหารแล้วไม่มีจำเป็นท่านไม่ให้พูดมากพูดจะเสื่อม มีครั้งหนึ่ง อาจจะมาเห็นได้จากความพูดมันเสื่อม กลางคืนเราภาวนาจิตสงบ จิตสงบสบายสบาย วิเวกเดิน พอออกมาไปบิณฑบาตก็ยังสบายอยู่ ยังจิตยังไม่ออกยังตั้งมั่นยังมีสมาธิอยู่ ไปบิณฑบาตก็มีสมาธิอยู่ชั้นบิณฑบาตสวดมนต์ ถ้าสวดมนต์ก็ไม่เป็นไรมันก็ยังนี่อยู่สวดให้พร พอฉันเสร็จแล้วให้พรเสร็จแล้วฉันเสร็จแล้ว ลงมาล้างบาตร เลยมีเรื่องต้องพูดกับเพื่อนพระด้วยกัน พอพูดคำสองคำอันสมาธิอันนั้นค่อยคลายออกคลายออก เลยหายไป เป็นปกติโอ้การพูดมันก็ ทำให้อารมณ์ ออกมาคิดมาหยาบเหมือนกัน ถ้าเราไม่พูดได้มันก็รักษาไว้ได้ สมาธิ ยังได้วิเวกได้ความสงบ ความสงบอยู่แม้แต่เราเดินแล้วออกไปบิณฑบาตแล้ว ก็ยังมี พอเรามาพูดเดินมันค่อยคลายออกคลายออก คราวหนึ่งก็ไป อยู่ทางปักใต้ ไปธุดงค์องค์เดียว ไปตกปูป่าลัดภูเขาอันสูงสูง จะไปหาจังหวัดพังงาจังหวัดพังงาภูเขาล้อมรอบเนี่ย ก็เดินขึ้นเขาคนเดียวทางไม่เคยไปเลยท่าก็เยอะ แล้วก็เดินสำรวมระวัง ปฏิบัติคนเดียวก็ไม่ได้พูดกับใครมันก็วิเวกอยู่ ปฏิบัติไปไปไป ไปอยู่ในถ้ำแห่งหนึ่ง มีแต่พวกชนีพวกอะไรอยู่ตามยอดเขาที่เราอยู่ตอนเช้ากัน เสียงวิเวกสงบ จิตสงบไปแล้วก็รู้สึกว่า เราอยู่โลกหนึ่งต่างหาก ไม่เหมือนกับโลกมนุษย์เลย วิเวกอยู่คนเดียว พอต่อมาเราก็เดินธุดงค์ไปอีก เดินกลับ ตอนถ้ำที่ว่านี้อยู่อำเภอตะปบอยู่มาข้าง นอกห่างจากจังหวัดไปอีกอำเภอหนึ่ง ต่อมาก็เลย เราอยู่นี่ นานพอสมควรแล้วก็กลับทางใหม่ก็ไปอยู่ถ้ำ แห่งหนึ่งในจังหวัดพังงา พอไปอยู่ถ้ำนั้นเคยมีพระไปอยู่ก่อนแล้วพอเราไปก็ โยม รู้ว่ามีพระมาเขาเคยไปปฏิบัติกับพระเคยไปภาวนาเขาก็ไป ที่แรกก็มีผู้หญิงสองคนไป พอไปเราอยู่องค์เดียวเราก็เลยบอกว่า ถ้าจะมาภาวนาก็ ให้หาเอาผู้ชายมาด้วย อาจจะมาอยู่องค์เดียวมาแต่ผู้หญิงไม่ได้ มัน เดี๋ยวมันชาวบ้านเขาก็จะเพ่งเล็งคนอื่น